สบายดีทุกคนเนาะ
จะบอกหาจะเหยียบงู
มาพบกับooOdengอีกเช่นเคยเป็นเป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ ซึ่งว่าตอนนี้พาย่างคือเก่าเนาะ นี่ ไล่งัวได้อมานี่ไล่งัวไปนาเนาะ มีแต่ย่างนะรุ่นนี้นะมีแต่ไปนานะบ่ได้ไปทางทางไรจากเถื่อเนาะ ไปกับท่านพ่อเอง คึมๆเนาะมานี่ บรรยากาศรอบๆ ไปสองคนไปไถนาคือเก่า สองสามคนนี่แหละ อ๋อเด้อหน้าเบ่งไว้ช่วงนี้ทุกคน เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ คึมๆนะมันนี่ ใกล้เติบนากะ ซึ่งว่า ก็เจ้าได้ตกก้าหรือว่าดำไร่ดำนาแล้วเนาะเราก็ต้องผูกงัวผูกควายเนาะ เราก็เอาไปเลี้ยงอยู่นาพู้นแหละ ใครแน่แต่มันไปสบายเนาะ มันไปบ่ยากไล่บ่ยากปานใด กันควายนี่ดึงคือต่อแล้วนี่นะ มันบ่เตะแขวเนาะตัวนี้ <laughs> ตัวเทิกตัวนี้บ่เตะแขวเนาะ มันย่างก่อนเลย มันหลายโต อยู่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  เพิ่งหาสิเกาอันหำมันให้เบิ่งเนาะมันสิเตะเฮาบ่เนาะตัวเทิกเด้ตัวนี้อันเป็นตุ่มอันนี้ตุ่มมันเป็นโรคมันหั่นเนาะ นี่ บ่เตะทุกคน ฮู้อยู่ไปไป ยังบ่ได้เฮ็ดอัน คอกมันเลยเฮาไหลไปไหลมาเนาะถ้าหาเฮาเฮ็ดคอกแล้วเฮาก็ บ่ได้ไหลมาเนาะ เฮาก็ผูกไว้อยู่พุ่น มันบ่มีบ่อนซ่อนผลเราต้องไหลมาหน้านี้ หน้าห้วยเนาะ ท่านพ่อถือจกเนาะไปปั่นคันส่วนเฮาไถนาเนาะ ใครแต่มันไปสบายนี่ บรรยากาศแถวอันนี้เนาะ เต็มไร่เต็มคันนะก็บ่อึดช่วงนี้ จักยามใดฝนสิเซาตกเนาะ กำลังฮอดป่านะ ตอนนี้ กำลังย่างเข้าป่า
เออตามเธอเดินหน่อยกูนะ ผูกแล้วว่าคุยมึงนะ
คนก็เที่ยวทางก็บ่หลายเนาะไปไร่ไปนา
ผูกแล้วคุยมึงนะ โอ้ยผูกเด้อ
ไม่อยากให้จิกก้าเจ้า
สาวน้อยเนาะ หลายโตอยู่ อาสิปะไว้อยู่นานี่บ่มีบ่อนกิบ่มีบ่อนกินหญ้านะทุกคน ไป ดูกระเจ้าสิไถหุดนาเนาะ น้ำลายเขาเจ้าต้องได้ไล่ออก คันตกก็ตกบ่เว้าเนาะ คันว่าบ่มีก็ บัดยามดำเจ้าบ่มีน้ำสำหรับทุกคน ตอนนี้กำลังมา ฮอดครึ่งทางเนาะใกล้สิฮอดนาเลย น้ำ คะนาเขาเจ้าดุดใหม่เนาะ พอได้ดำอยู่เด้คันว่าฝนตกมากะ คันว่าเฮาเอานั้นน้ำไปเนาะขังน้ำไว้หลาย ไร หึ โฮ้ยโฮ้ย ตะกี้ทางอันนี้เขาเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดเนาะ จะมันเฮาก็เขาเจ้าเฮาก็มาพัฒนาหว่างใดนี่ ตะกี้เอารถไถเข้ามาบ่ได้รถจักรเข้ามาบ่ได้เนาะ ย่างตามคันเฮาบ่สิบ่ได้ออกไป ทางถนนเนาะเพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ได้ดำนาเฮาเลยลัดไป มันก็เลยฮอดไว งามเนาะ บางโตมันก็ไปคนละคันเนาะ มันบ่ไปนำกัน คือเฮือนเนาะน่าจะเป็นเฮือนเขาเจ้า เจ้าเฮ็ดใหม่เนาะ ผู้คนออกมาอยู่แถวทางก็หลายเลย ใครแต่มันบ่ไกลพอไล่ไปอยู่งัว พู้นแหละช่วงดำเฮาก็สิบ่ได้ไล่เนาะเฮาสิผูกไว้อยู่พี่ นะเฮาบ่สนกกคำสานเนาะ ในบนงัวเนาะซึ่งงัวดำเนาะ
ไม่ได้เงินไม่เชื่อกูจะ
ย่างเป็นสายกันไปเนาะ
งูเอาไปเดินด่างสิ
น้ำเต็มเบิด
ตายห่าไปโฉพูดเลยเนาะ แม่มาก
นี่ มันกินบ่เลือกเนาะ น้ำ อ้าตัวหลายเลยทุกคนปุ่มตรงนี้แล้วเลยนะนี่ เออนะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้วเนาะ นี่ มาหอดนาเลยกระบอกบ่ใกล้บ่ใกล้เนาะ กับย่างกับบ่เมื่อยบันไดสำหรับคนที่เคยย่างเนาะ ผู้ใดบ่เคยย่างก็เมื่อยเนาะ ผมสมสาจะเป็นผมสมสาเฮาเองเนาะ หายากเลยทุกคนเดียวนี้ผมสมสาบ่อยากมี หญ้ามันหลายมันก็พาออกมาเนาะ หลายแต่ช่วงนี้เพราะว่าเฮาถ้าเฮาไถหว่านแล้วมันก็บ่อยากมีหญ้าปานใดเนาะ เพราะมันโฮมกันหลาย เอางัวมาโฮมกันเนาะ นี่ ประมาณนี้ ท่านพ่อผูกงัวเนาะ งัวมันกินดีดีเด้งัวกินดีได้งัวหมักหญ้านี่ เห็นแล้วงัวกันเนาะ เขามาเอาแต่เสือกมันมาเขา บ่ได้เอาลักมันมาเนาะ มันจะเรียกกันนะเฮ้ยโอ้ลูกน้องก็อยากเรียกแต่แต่ปากเนาะช่างได้ลูกน้องก็ได้ ดมคักขนาดลูกน้อง
มันกินหอดเลยครับมันกินหอดจะน่ายมันเลย
โอ้คือเว้ยวะ มาเถิงเลยบ่ทอน
อืม
มากับไผไหม
อีมันอีดำ
แล้วผูกระวังงัวแดงนะ
ยัง
เอามันไปเลยได้มันจะไปเลย
หมูแดงใช้จะให้ผูกงัวขาว
เอาก็ไปตอกแม่น้ำงัวแดงงัวแม่แดงใหญ่เนี่ย
เอาเคยเลย
อันนั้นก่อน อันนั้นก่อนลักก่อน
ตอนนี้กำลังเขียนลักเด้อท่านผู้ชม
ไปเลยเด้อ ไปจับในควรไปอันนั้นว่าใหญ่
ไปจับงัวกันเด้อพี่น้อง
งัวแดงใหญ่คาเชือกดอก
อืมได้เรื่องเว้ยตัว
ภูมิลงลุ่มภู
รักถ่าเพิ่น เพิ่นก็ซอยอยู่นะ นี่ยังก็ไปก็กินเนาะ เกี่ยวไปงูมากับลูกน้องจากอันลูกน้องผู้นี้อยากเรียกแต่ปากเนาะอุกอ่างเลย ยังลูกชาย ฮะ เรียกบ่ นั่นจุกชายเพิ่นอยากเบ้านำเนาะเพิ่นว่าบ่เป็น ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ บางคนก็ไถหุดไร่หุดนาเนาะบางคนก็หว่านเอาเนาะ ผู้บางคนก็เจ้าสิ บ่ได้ดำเนาะ จะหว่านเอา เพราะว่าตั้งแต่ก็ ถึงยามนั่นแบบยามเป็น เถื่อฝนมันตกดีช่วงนี้ แล้วเดือนต่อไปแล้วยันมัน ฝนบ่ดีเนาะบางคนก็เจ้าก็หว่านเอา อะไร ตามรักพอเนาะ
เอานี่นะ
ฮะ
นี่นะ
น้ำไปตอกแค่นู้นโอ้โห
ตอกงัวก่อนเนาะ มันสิไปเฮาบ่ตอกเนาะ ผูกช่องสามโต มันกินดีได้หยัง อืม
มีหนังเหมือนมีซีน
อ่า กินหนึ่งมีเนาะ
อืม
ลูกน้องเขาเอามาให้เองเนาะ ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ มันเป็นมีหนังเนาะแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
นั่นแหละ กินต้มไก่ซ่านะเฮ้ยหมดหัวตาย
นี่
เนาะ
มีเอามาจากสดๆจากกกเลยเด้อ
อืม ไม่เช่าเลยบ่ มันเริ่มมากินนำกันพี่น้อง
หลักออกมาคนเดียว
อืม
หมักมีชดชด
นี่โทษเนาะมีหนังจีบุเจ็บท้องเนาะ แซ่บเนาะ
นี่
เอาฝากไปให้เรากินน้ำแน่
มื้ออื่นจะเอาสิ้นง่วงให้กินเบิ่งนะครับ ไปให้พ่อเฒ่ากินน้ำ
อืม
เออเนาะ อืมอืมบาดให้ท่านพ่อก่อนเนาะ ไปนะ
อืมไปให้พ่อด้วยครับ ก็ให้เราหน่อย
เอากินไป แบ่งให้ท่านพ่อนำเนาะ
ไม่กันน้อย
นี่ กินบ่นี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 ่ ดูนี่ ลูกน้องเขาก็กินเนาะนี่ กินเนาะ ถ้าเป็นมีผ่าแล้วมันจะเจ็บท้องนะเพราะหนูเขากินมือนะเขาก็เจ็บท้อง
แซ่บ
โดนได้กินเถื่อเนาะก็คือว่าหวานๆเนี่ยเนาะกันกันเห็ดน้ำหวานน้องมีเจ้าว่าแซ่บเนาะเขาปนหลายอย่าง มาได้เหยกินเบิดได้เหย บอินทร์
อืม อืม
แซ่บเนาะ
อันนี้มา
เดี๋ยวมากับไผ
มากับเอื้อย
บอน่าจะหย่างมาบ่ มาทางไหนเลย
ทางห้วย
ทางถนนบ่บัดนี้
ทางห้วย
คือบ่ได้ยินเสียง
บ่หูนะมัน
บ่มีหยัง
เพื่อนมันมามา
อืม
ก็เดินข่อยนะ
เมื่อวานเจ้าคือบ่มา
เอามา
เป็นหยัง
มันเห่ามันมา
มานี่แล้วให้มาบ่
มาเอง
อืมมันบ่ม่วนเนาะ
บ่มาจ้างเลยบังโทรศัพท์
มาเลยบ่เฮ็ดเวียก
อืม
เดี๋ยวฮะ
อื้อหือเราบ่ให้มา แม่นบ่
อืม บ้านเราไม่ได้เรียกเอื้อนเลย ก็เลย
เขาก็กินเบิดเลยเนาะ
ที่ได้ว่าอยู่บ้านทั้งมวล
ยัง
กินเบิดแล้วยังเหลือประมาณนี้เนาะเอ้าเจ้า
หมู่หลาย เอาเนี่ย
สำหรับคลิปนี้เราก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฮะ กินไปได้บัดนี้
หายห้องน้ นี่
อืม
พี่น้องมีสดๆเด้อครับนี่
ดีเยี่ยม
แซ่บมากินน้ำกันเด้อ
อันนี้บัดนี้บอกกับมานั่งนี้ตัวนึงอืมหาการมานั่งเลย
กินนะ
สำหรับคลิปนี้เราก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเขาหน่อยเนาะกด subscribe อย่างนั้นแหละ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ
เดี๋ยว มือใหม่มาเจอกันนะครับ
ดนๆเนาะเขาก็เผื่อสิลงคลิปเผื่อสิได้ลงคลิปเขาก็บ่มีเวลาเนาะ มาเฮ็ดเวียกเนาะ มีคลิปแบบบ้านๆเท่านี้เลยเนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม